สวัสดีครับ วันนี้จะมาขอทำคลิปเกี่ยวกับการ เช็คซ่อมกระจกมองข้างแบบพับไฟฟ้านะครับ คราวก่อนผมเคยสอนในเรื่องของการ ถอดกระจกไปละทีนี้เราจะมาล้วงลึกถึงการรื้อทุกชิ้นเลย นะครับเรามาดูกันก่อนว่าเราจะถอดกระจกยังไง ยกตัวอย่างนี่คือโมเดล Gen 1 นะครับ R52 50 53 ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เราก็จะต้องหักเพื่อหาน็อตรูก่อนรูน็อตก่อนนะครับ เราจะต้องหักอึ๊บ นี่ครับ หักหนึ่งข้าง เจอน็อตแล้วนะครับสองตำแหน่ง หาใช้ประแจ L ขันออกมานะครับ อันนี้ผมเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวนี้ขันสองตรงตัวนี้ เราจะมีอีกหนึ่งตัวครับ บิดกลับคืนครับ โทษที เห็นไหมครับ นี่คือน็อตตัวที่3นะครับ ขันน็อต3ตัวนี้ออกมาเราจะสามารถ ยก กระจกมองข้างและถอดปลั๊กออกมาได้ อันนี้คันนี้ผมจะแค่ให้ดูน็อตนะครับ เดี๋ยวผมจะ มีตัวอย่างอีกชุดหนึ่งละ ซึ่งถอดมาละ อันนี้เราจะแค่ให้ดูน็อตเฉยๆ เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งครับว่าถอดออกมาแล้วเป็นยังไงสำหรับรถบางคันนะครับ ปัญหาที่เราจะเจอคือ ถ้ามันคลอน จับแล้วบิดแล้วมันคลอน แต่ยังเปิดปิดได้ปกติ จะเป็นน็อตที่อยู่ด้านใน เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ แต่สำหรับบางคันที่เฟืองรูดนะครับ เฟืองรูดเฟืองมีกี่ตัว เดี๋ยวแวะให้ดู เดี๋ยวเช็คให้ดู มีเฟืองทั้งหมด3ตัวนะครับ มอเตอร์อีก1ตัว ถ้าเฟืองรูดแล้วอาการของเขาจะคือว่าเวลาปิด มันจะไม่ยอมหยุด มอเตอร์จะดังแก๊ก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 หรือวีวีวีคือเฟืองรูดไปละ หรือว่าเปิด บิดเปิดแล้วมันค้าง ไม่ยอมสุดนะครับ มอเตอร์ไม่ยอมหยุดตามตำแหน่งที่ถูกต้อง แต่ดังเหมือนเฟือง มอเตอร์หมุนฟรีหรือเฟืองรูดดังแก๊กแก๊กนะครับ เกิดจากสาเหตุอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ หลังจากที่ถอดกระจกออกมาแล้วนะครับ ตัวอย่างตัวนี้เป็นตัวอย่างที่มีการซ่อมปลั๊กด้วยนะครับ ปลั๊กก็เลยมีการตัดถอดออกนะฮะ แต่จริงๆเวลาในตอนรื้อเนี่ยไม่จำเป็นต้องถอดออกนะครับ เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆนะครับเรามาลองดูก่อนว่า จุดสำคัญที่ทำให้คลอนเฉยๆ ก็คือขยับแล้วมันยังคลอนได้นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าเปิดปิดได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เกิดจากอะไรนะฮะ ตัวนี้ เราก็ต้องทำการแงะฝาออกมานะครับ ตัวเนี้ย มันใส่กาวมานะครับแยกออกมาเรียบร้อย ตอนแยกฝาออกมานี่อาจจะยากนิดหน่อยนะครับสำหรับคนที่ ยังติดกาวอยู่ของผมคือทำมาเรียบร้อยละทำให้ดูง่ายๆนะครับจะนี้นะครับ 1 2 3 รู น็อตอาจจะหลวมนะครับ เพราะว่ามันมีการบิดเข้าบิดออกไปนะครับ ขันน็อตเข้าไปให้แน่นถ้าน็อตหวานก็เปลี่ยนเป็น น็อต หัวเกลียวเลยก็ได้นะครับเป็นน็อตอย่างนี้นะครับหัวเกลียวก็ได้เหมือนกัน นะฮะแต่ถ้า มีอาการพับแล้วรูดนะครับเฟืองรูดเฟืองขบกันไม่ได้อันนี้เราต้องถอดออกมาครับ เบื้องต้นเพื่อความง่ายนะฮะ แล้วแต่ผมจะชอบถอดจากส่วนนี้ก่อนเพราะว่าเราจะต้องรื้อใหญ่ทั้งหมดละ ผมก็จะถอดน็อตออกมา คลายน็อตออกมาทั้งหมด3ตัวนะครับตอนนี้ผมเหลืออยู่ตัวเดียวคลายมาปุ๊บ จับมาได้ สายไฟนะครับ สายไฟตัวนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะถอดออกเพื่อหย่อนให้มันมีพื้นที่ ในการทำงาน เรียบร้อยทึบ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนะครับ แล้วเราก็หย่อนสายไฟออกไป ตัวนี้ก็จะหลุดออกมาอันนี้เคยหักมาก่อนนะครับเป็นตัวอย่าง ก็จะมีพื้นที่ในการทำงานเสร็จมานะครับเราก็จะมาเริ่มต้นกันที่ตรงนี้ละ ถัดไปนะครับก็จะมีน็อต1 2 3และ4ตัวที่4ถอดออกไปแล้วนะครับแล้วก็ถอดน็อตทั้ง4ตัวนี้ออกมา ถ้ายังมีปลั๊กอยู่มันก็จะมีปลั๊กเกะกะหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไร อันนี้เป็นตัวอย่างก็รื้อได้เต็มที่นะฮะจะสะดวก ค่อนข้างสะดวกนี่ผมก็จะดึงออกไปเลยเพื่อที่จะ ผู้ชมเพื่อนๆเห็นชัดเจนนะครับทีนี้เราถอดมาถึงตรงนี้ละก็จะมีเบ้าตรงนี้อีกนะครับ ซึ่งเบ้าจริงๆเบ้าตัวเนี้ยเราเริ่มถอดมาได้แล้ว เริ่มถอดมาผมจะขอเล็งที่เบ้าตรงนี้อย่างเดียวเลยนะครับเก็บตรงนี้ไปก่อน ครับผมจะมีน็อต1 2 3 4นะครับ เก็บน็อตดีๆนะครับอย่าให้หาย <laughs> พอขันน็อตเสร็จเราก็ถอดออกมานะครับเราก็จะเจอเฟือง1ตัว2ตัวมอเตอร์อีก1ตัวนะครับพวกนี้ถอดได้หมด ผมวางไว้ตรงนี้นะครับจะได้เห็น ปึ๊บ เฟืองอีก1ตัววางไว้นี่ก่อน นะครับ เสื้อมอเตอร์ตัวนี้ก็จะถอดได้ออกมาทั้งเบ้าอย่างนี้นะครับ มอเตอร์นะครับ <coughs> เวลาจะถอดมอเตอร์ออกนะครับ เพื่อความสะดวกในการซ่อมบำรุงนะฮะ จะมีมอเตอร์ต่อกับสายไฟตรงนี้อยู่นะครับ เราก็ ถอดออกมา ฮึบ เป็นเขี้ยวถอดมาอย่างนี้ก่อนเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ดันมอเตอร์ออกมา อึ๊บเรียบร้อย มอเตอร์ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เอาสายไฟออก สายไฟออก ครับผม ปัญหาของเสื้อมอเตอร์นะครับ ที่ทำให้คลอนและพังที่แรกก่อนคือว่าจริงๆตรงนี้มันจะมีเขี้ยวอยู่ครับต่อกันอย่างนี้2รู นะฮะ มีเขี้ยวต่ออยู่ตรงนี้2ข้าง เพื่อที่ว่าเวลาไปประกอบกับ ตัว เสื้ออย่างนี้ประกอบกันด้านล่าง กับเฟืองนะครับ มันจะต้องอยู่กันแน่นครับ ขยับแทบไม่ได้นะครับอันนี้คือ รอยที่มันหักออกไปนะครับรูมันอยู่ตรงนี้ นี่1รูนะครับ นี่อีก1รูนะครับ มันควรจะต้องมีเขี้ยวอยู่นะครับ แต่เขี้ยวตอนนี้มันหักไปละ2ข้าง ถ้ามันมีเขี้ยวอยู่อย่างนี้ปั๊บเวลาเฟืองกับมอเตอร์มันขับกันเนี่ย เมื่อระยะเฟืองไม่ขยับ กระจกมองข้างก็จะแน่น แต่ถ้าเขี้ยวมันหักไปปุ๊บ ขยับไปนิดนึง ระยะเฟืองขยับระยะห่างระหว่าง นะครับ เฟืองระยะห่างนะครับระหว่างเฟืองตัวนี้ ฝั่งเนี้ย กับเฟืองเกลียวตัวเนี้ย มันขยับออกไปห่างกันมากเกินไป นะครับถ้ามันห่างออกไปเลย มันก็หมุนฟรีอย่างเดียว ถ้ามันห่างแบบก้ำกึ่งมันก็จะหมุนตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆตีไป จนสึก นะครับทีนี้ปกติแล้วอะถ้าเรามองด้วยตาเปล่าพวกเนี้ย เราจะไม่ค่อยเห็นหรอกว่ามันสึกตรงไหนต้องส่องดีๆนะฮะสำหรับวิธีการถอดเฟืองตัวนี้ออกมานะครับอันนี้มันถูกล็อกด้วยคลิปอยู่นะครับมีคลิปตัวนี้ล็อกอยู่นะฮะ ก่อนที่จะถอดเนี่ยแนะนำนะครับทำเครื่องหมายไว้ซะหน่อย ว่าตำแหน่งอยู่ตรงไหนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตอนประกอบออกมาเกิดกลับข้างขึ้นมา จะไม่สวยนะครับ เราก็ตั้งหมายไว้ นะครับทำเครื่องหมายไว้ นะฮะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้มีอะไรบ้างนะฮะ สำหรับผมจะใช้ตัว บล็อกเบอร์24อย่างนี้นะครับ สวมเข้าไปตรงนี้ นะครับ แล้วกด ใช้ประแจกด สำหรับผมจะใช้ตัว C-clamp นะครับกด เราก็จะใช้ตัว C-clamp นะครับ เราก็จะใช้ตัว C-clamp กับบล็อกกดนะครับ ใส่เข้าไประหว่างร่องเฟืองนะครับ แล้วก็ดันมัน พอดันเข้าไปอ่ะตัวนี้ก็จะลอยเฟืองจะลอยแล้วนะครับ พอเฟืองจะลอยแล้วก็งัดกิ๊บมันออกมา ปึ๊บ โอเคครับ คราวนี้กิ๊บมันก็ออกมาแล้ว ตามที่เราต้องการ เราก็คลายออกมาครับ <coughs> ปึ๊บเรียบร้อยครับ เฟืองนะครับ ออกมาแล้วออกมาแล้วนะครับ ตอนออกมานะฮะ แง่งตัวนี้เป็น3แง่งนะครับ อยู่ตรงไหนของมันนะครับทำเครื่องหมายไว้นะครับ ใส่ประกอบผิดมุมผิดนะครับ ของผมก็จะ รู นี้ เข้ากับแง่งนี้ ผมก็จะหมายไว้นะครับเวลาผมใส่ผมจะได้แบบ ไม่ผิดท่านะฮะ ปึ๊บออกมา แหวน1ตัวรองสปริง เบ้านะครับ เบ้าตัวนี้ก็ถอดได้อยู่อีก นะครับ ปึ๊บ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  นี่ครับ นี่แหละครับตัวเจ้าปัญหาที่เสียนะฮะ อันนี้ก็คือเฟืองวงแหวนตัวเจ้าปัญหานะครับ นะฮะส่วนใหญ่ที่ไม่สามารถแกะออกมาดูได้เอ๊ะทำไมเราเปลี่ยนเฟืองตัวเล็กเนี่ย เปลี่ยนในพวกเฟืองตัวเนี้ย2ตัวเนี่ย เราเปลี่ยนเฟือง2ตัวเนี่ยเปลี่ยนมอเตอร์ไม่หายยังดังอยู่คือ ที่คนที่เราพลาดกันมากๆก็คือว่า ตรงนี้ครับเฟือง ที่ชอบพลาดกัน นะครับ ก็คือตัวนี้แหละครับเฟืองวงแหวนเห็นไหมครับ สึกไปละ สึกมาเยอะด้วยไอซี่ตรงนี้แหละคือซี่ตอนจบแรกๆก็สัมผัสกันนิดหน่อย ขัดไปตีไปจนมันสึกไปละ พอสึกไปก็ทำงานไม่ได้ เวลาเปลี่ยนนะครับไอตัวเนี้ย ถ้าใครหาซื้อได้เปลี่ยนครับ แต่ตอนนี้ผมยังหาไม่ได้ นะฮะ พอหาไม่ได้ทำยังไงล่ะครับ เรามาดูเฟืองก่อนนะครับ เราใช้จบอยู่ตรงจุดนี้ใช่ไหมครับเฟืองก็จะวิ่งประมาณครึ่งวงกลมรอบนี้ ในเมื่อตรงนี้มีปัญหาแล้วครับ ตอนที่ใส่ กลับไปครึ่งหนึ่งครับ พอกลับไปครึ่งหนึ่งเวลามันวิ่งไปวิ่งจากเฟืองที่ช่วงดีเสีย ดี ใช่ไหมครับก็จะจบได้ ทีนี้อย่างเงี้ยหาอะไรไม่ได้ก็สลักเอา นะครับ จากนั้นเราก็ประกอบกลับ ไปเหมือนเดิม ครับ เสื้อตัวนี้ นะครับ หาซื้อย่อแยกข้างนอกไม่ได้ต้องหาจากอะไรเชียงกงก็คือยำอะไหล่นั่นแหละ แต่ถ้าใครหาได้หรือสามารถ ยำจาก กระจกอันอื่นที่มันเสียตรงอื่นแต่เฟืองยังใช้ได้นะครับ ยกมาเฉพาะชุดนี้ก็ได้ครับ เปลี่ยนมันซะ เพราะว่าไอ้เขี้ยวที่หักไปของอันเนี้ย ไม่สามารถเชื่อมได้มันเป็นเหล็กหล่อ เชื่อมไม่ได้ หรือถ้าใครมีช่างที่สามารถเชื่อมต่อเขี้ยวออกมาได้ อาจจะเป็นพวกเชื่อมอลูมิเนียม ต้องลองไปทำให้เขาลองทำดูนะครับถ้าซ่อมได้ก็ซ่อมไป ตัวนี้ก็ใช้วิธีกลับด้านเอานะครับ เดี๋ยวเราก็จะประกอบกันให้ดู ก็ย้อนกลับวิธีเดิม ไม่มีอะไรมากมาย นะฮะ อันนี้มา ตอนประกอบก็เบ้าเดิมใส่สปริงเข้าไป เรียบร้อย ใส่ฐานรองฐานอยู่ไหนฐานอยู่นี่ ดูตรงนี้เท่ากันนะครับ สปริงนะครับ สปริงนะครับตอนแรกมีปัญหานะครับ กับ90องศานะครับ นี่ ปึ๊บ แล้วก็กด นะครับ กดลงไปเหมือนเดิม หลังจากที่ดัน บล็อกเข้าไปได้แล้วนะครับ ใส่กิ๊กครับ ตามตำแหน่งที่เราหมายไว้นั่นแหละที่แรก โอเค ประกอบเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็เอาเฟืองใส่ละ เก็บใส่ละเรียบร้อย ปึ๊บ ใส่เบ้า ไป ใส่ให้พอดีนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ประกอบมอเตอร์ แล้วก็ในส่วนของมอเตอร์นะครับ มอเตอร์เราก็อย่าลืมนะครับ เราจะต้อง สอดสายไฟเข้าไปก่อนนะครับ เรียบร้อย ใส่มอเตอร์ นะฮะ ประกอบเฟือง ชึบ นี่คือวิธีใส่คืนนะครับ ชุดนี้ผมยังไม่ได้ซ่อมให้ เพราะว่าผมไม่มีอะไรแล้ว ผมมาแกะให้เพื่อนๆดูว่า ถอดยังไงนะครับ เรียบร้อย ตัวนี้ก็ยึดน็อต นี้ ใส่เข้าไป มันควรจะต้องอยู่ประมาณนี้ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ไปประกอบใส่ นะฮะทำย้อนวิธีประกอบใส่รถได้เลยนะครับ นี่คือวิธีถอดแบบทุกชิ้นส่วนแล้ว ไม่มีอะไรเหลือแล้ว นะ ใครสงสัยอะไรตรงไหนก็ สอบถามกันมาได้นะครับในภายหลัง คลิปนี้ทำไว้เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากรื้อ สายรื้อแบบผมรื้อมันทุกอย่าง รื้อแล้วสบายใจจะได้รู้ว่าตรงไหนเสีย โอกาสหน้าจะได้ ซ่อมได้ยำอะไรได้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอ ขอบคุณนะครับ ขอฝากลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ โอเค โอกาสหน้ามีคลิปอะไรเด็ดๆ มีเทคนิคอะไรเด็ดๆ เกี่ยวกับ MINI Cooper Gen 1 จะเอามานำเสนอใหม่อีกครับ สวัสดีครับ